เดี๋ยวก่อนเอ๊ยยังไง ด้วงสาคูนะครับหรือว่าด้วง มะพร้าวนะครับ ที่เราเพาะแล้วนะครับ เนื่องจากว่าด้วงสาคูหรือด้วงมะพร้าวเนี่ย ขออนุญาตดูนะครับโอ้แนวไฟแนวตั้งนะครับ ด้วงตัวด้วงเนี่ยพ่อแม่พันธุ์ด้วงเนี่ย เขาก็จะออกไข่ออก ฟักตัวเนี่ยทุกวันนะครับเมื่อฟักตัวทุกวันปุ๊บขนาดของด้วงเนี่ยขนาดของหนอนด้วงเนี่ย ก็จะไม่เท่ากันนะครับก็จะไม่เท่ากัน มันก็จะมีเล็กมีใหญ่นะครับ วันนี้เราก็เลยมานี่ครับอุ้ย ลงขอประทานโทษครับ นี่เลย นะครับวันนี้เราก็เลยจะมาดู มาคัดแยกนะครับเพื่อ เอาด้วงตัวเล็กนี่ครับตัวเล็กตัวเล็กอ่ะไปไหนหลบหมดแล้วอ่ะตัวตัวกลางอยู่ไซส์กลางนะครับ ไซส์กลางอยู่ตรงนี้นะครับไซส์กลาง นะครับเพื่อจะไป ไซส์กลางเนี่ย เพื่อจะไป ต่อให้มันเป็นไซส์ใหญ่นะครับไซส์ใหญ่เท่าอย่างนี้ครับไซส์ใหญ่เท่าอย่างนี้ นะครับไซส์ใหญ่นี้ก็ไปขายได้นะครับ แล้วก็ไซส์เล็กจิ๋วเลยไซส์จิ๋วเลยเราก็จะจะขุนต่อไปนะครับผมนี่ตอนนี้นี่ก็เป็นอาหารที่ที่เสีย ที่เสียเราก็คัดออกนะครับอาหารที่เสียเราก็คัดออก ไว้อย่างหนึ่งนะครับเท่ากับตอนนี้ นะครับ ตอนนี้ก็ มา คัดแยกด้วงนะครับอาจจะ กุกกักกุกกักนิดนึงนะครับกุกกักนิดนึงเพราะว่า กล้องขาตั้งกล้องมีปัญหานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มือใหม่นะครับในการเลี้ยงด้วงก็ ดูไว้นะครับนี่ครับผมก็คัดแยกเอาอาหารเสีย ออกไปนะครับอาหารเก่าอย่างนี้ครับอาหารเก่าที่ยังยังพอใช้ได้นะครับยังใช้ได้ก็เป็นอาหารเก่า นะครับก็เดี๋ยวผสม อาหารใหม่ เข้ามานะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะ เอาไปล้างท้องแล้วก็ขายด้วยตัวใหญ่ไหมครับ ใหญ่เลยนะครับผมอืม นะครับกระมังนี้รู้สึกจะเป็นตัวใหญ่หมดเลย นะครับรู้สึกจะเป็นตัวใหญ่หมดเลยดูสิครับ แล้วดกมากครับลูกเลี้ยงด้วงดกมาก ดก ดกจริงๆนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะฮะ ตัวใหญ่เป้งๆเลยครับใหญ่เป้งๆเลย นะครับแทบไม่ต้องคัดเลยกระมังนี้ แทบไม่ต้องคัดเลยนะครับหยิบตัวใหญ่ไปตัวใหญ่เลย ไปขาย นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ สั่งมาได้นะครับ สามร้อยพร้อมส่งนะครับด้วงฟรีดนะครับหรือด้วงอะไรก็แล้วแต่นะครับ สามร้อยพร้อมส่งนะครับ นี่ครับโอ้โหแหล่งโปรตีนชั้นยอดนะครับอาหารในอนาคต นะครับ นี่ครับเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีครับผมนี่ครับ ดูครับ อืมอาหารยังถือว่าใช้ได้อยู่ โซนนี้นะครับครับ ก็ให้ดูให้ดูปุ๊บโอ้ นะครับ กระมังเนี้ย กระมังนี้ น่าจะเป็นตัว ใหญ่ ทั้งหมดเลยนะครับตัวใหญ่ทั้งหมดเลย นะครับ นี่ก็ทางฟาร์มของเรานะครับ ดีน่าฟาร์มหรือว่า ดี เอ็น เอ ฟาร์ม นะครับ ก็ ขาย ตอนนี้เราก็กำลัง น่าจะเปิดร้านนะครับน่าจะเปิดร้านวัน วันไหนดีวันอาทิตย์วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับวันเสาร์อาทิตย์นี้ครับ นำส่งโดยโร บินฮูดนะครับโรบินฮูดนะครับ เครือของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับผม อ่าสั่งได้นะครับผม ครับ ให้ดูนะครับ เยอะเลยครับเยอะเลยตัวใหญ่ๆเป้งๆนั่นเลยครับ เป้งๆนั่นเลย กระมังนี้แยกง่ายแยกง่าย เหมือนกระมังวันนี้ก็จะทำการแยกคัดแยกห้ากระมัง ครับห้ากระมังด้วยกันนะครับ ห้ากระมัง ครับเอาอาหารเสียไป อาหารเสียก็เดี๋ยวก็เอาไปทิ้งนะครับ กระมังนี้คัดแยกง่ายหน่อยนะครับ นี่ นี่จากตัวใหญ่ๆนั้นแต่ไม่มีตัวเล็กเลย ไม่มีตัวเล็กเลย ขายได้เลยนะครับ ขายได้เลย เยอะครับดกครับดก ดก ตัวใหญ่ครับ ทำไปเดี๋ยวก็ทำอาหารใหม่ ผสมเพิ่มเข้ามานะครับไม่ต้องห่วง นี่ก็ห้ากระมังนะครับ ห้ากระมังนี่กระมังที่สาม กระมังที่สามนะครับ เยอะเยอะนั่นเลยครับ ผมเพาะเองผมยังตกใจเลยทำไมโอ้โหเปิดมานี่เยอะขนาดนี้ นะครับ กล้องอาจจะมุมกล้องไม่สวยต้องขออภัยนิดนึงนะครับ นะครับ สวยต้องขออภัยนิดนึง นะครับ ดูครับ ไซส์หนึ่งส่วนมากมีไซส์ใหญ่ หน่อย อืมอันนี้ที่เป็นหัวนี่หัวด้วงนะครับเขาลอกคราบลอกคราบไม่ใช่ลอกครับนะครับลอกคราบ นะครับผมก็ยังไงดูแล้วก็ ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งสับตะไคร้อะไรก็แล้วแต่นะครับ ติดตามเพจของเราด้วยนะครับเพจดีน่าพาฮานะครับแต่ว่าเป็นช่วงรายการของ การเลี้ยงด้วงสาคูหรือด้วงมะพร้าวนะครับอาจจะมองไม่เห็นชัดนะครับ พอดีผมก็มัวแต่มอง กระมังนะครับต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับผมเนี่ยฮะดูฮะ ตัวใหญ่นั้นเลยนะครับผม อืมกระมังนี้จะแยกได้หน่อยแยกง่ายหน่อย ครับเพราะตัวใหญ่งั้นไซส์เดียวกันไม่มีตัวเล็กเลย นะเพราะว่าคงเอาพ่อแม่พันธุ์ออกไปตั้งนานแล้วล่ะ นะครับ นะครับ ไม่มีแล้ว ปกติเขาจะคว่ำกระมังเลยนะครับคว่ำกระมังเลย จะหาง่ายพอดีผมอ่าสถานที่ไม่ ไม่ไม่สะดวกสถานที่สะดวกแต่ว่า อุปกรณ์ไม่สะดวกก็เลยไม่ได้คว่ำกระมังนะครับ ไม่คว่ำกระมังนะครับ นะครับ ครับ ผ่านไหมครับ ไปละหนึ่งกระมังนะครับ ไป ไปครับ อ่านี่อะไรเอ่ยด้านล่างเดี๋ยวขอดูนิดนึงครับ โอ้นี่ครับมา เดี๋ยวมา ขัดกันเองนะครับนี่ครับ เนี่ยอันนี้จะขัดยากหน่อย ไซส์จิ๋วนะครับ กระมังนี้น้ำจะแฉะหน่อยรู้สึก ถ้าเจอพ่อแม่พันธุ์เราก็จะเอาไป ขุนต่อนะครับขุนต่อ พอแล้วผมว่า อาหารพอแล้ว นี่ก็ดกนะครับดูฮะ นะครับ เต็มเลยครับเต็มเลย นะครับโอ้โห ดกมาก ขนาดผมเลี้ยงด้วยสูตรของผมเองเลยนะครับ ไม่ค่อยเหมือนกับคุณครูทั้งหลายใน YouTube นะครับดูครับ นะครับ โอ้โห อันนี้อันนี้ก็อาจจะแยกง่ายง่ายนิดนึง ง่ายนิดนึงตรงที่ว่าดูแล้วมันมีสองไซส์เองไซส์เล็กกับไซส์ ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ ไซส์เล็กกับไซส์กลาง นะครับไซส์เล็กกับไซส์กลาง นะครับ เดี๋ยวขอจบการไลฟ์สด YouTube แต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผม อ่านะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนจากก็ให้ดู ใหญ่นะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับผม สามร้อยพร้อมส่งนะครับด้วงฟรีดนะครับแล้วก็ด้วงหม่าล่า ด้วงย่างนะครับราดหม่าล่าน้ำพริกหม่าล่านะครับอย่างผงอย่างน้ำแล้วก็ มีอีกมากมายเลยไม่ว่าจะผสมชีส บาร์บีคิวปาปริก้า spicy นะครับผมนะครับด้วงทอดนะครับ อ่าเราวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ